สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะมาตามหานะครับ ธนบัตรชนิดราคา 20 บาท รัชกาลที่ 10 รุ่นใหม่นะครับ รุ่นที่เป็นโพลิเมอร์นะครับ หรือว่าเป็นพลาสติกนะครับ ที่ผมตามหานะครับ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับผมชนิดราคา 20 บาทนะครับ เพราะว่าผม ได้รู้มานะครับ ได้ยินมานะครับ ว่ามีการผลิตผิดพลาดนะครับ แล้วก็ มีราคานะครับ มีนักสะสมที่ประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ ราคาสูงนะครับ หลักพันนะครับ แต่ ถ้าเป็นธนบัตรชนิดราคา 20 บาทแบบธรรมดา ปกติดีแบบตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนั้น ผมไม่ได้ตามหานะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมเก็บไว้นะครับ ฉบับหนึ่งนะครับผม เพราะว่ายังไม่มีราคานะครับ แต่ฉบับที่ผมตามหานะครับ ที่ผมบอกว่าผมได้รู้ได้ยินมานะครับ ว่ามีนักสะสมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ จะมีลักษณะที่ ไม่มีเส้น ฟอยล์ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ เส้นยาวๆที่พาดลงมานะครับผม เรียกว่าเส้นฟอยล์นะครับ จะไม่มีนะครับผม นั่นแหละครับผมที่ผมได้ยินมานะครับ ว่า มีนะครับผม ได้พบเจอนะครับผม ผมก็เลยก็จะตามหานะครับผม แต่ไม่ใช่ว่าจะ มา ถามซื้อนะครับผม แต่ผมจะตามหาด้วยตัวของผมเองนะครับ ใน การจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าตามหาไม่เจอก็แล้วไปนะครับผม แต่ถ้าเจอนะครับ ผมก็ กะว่าจะนำไปเสนอขายด้วยนะครับผม เพราะรู้สึกว่าจะมีราคาหลักพันนะครับ ก็เลยนำมาให้ความรู้บอกต่อนะครับเผื่อท่านใดอาจจะมีอยู่แล้วหรือว่าพบเจอนะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่าธนบัตรแบบที่ผมได้พูดไปนั้น มีราคานะครับ แล้วก็มีนักสะสมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ